ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง วันนี้เรามีรีวิวแบบเจาะลึกถึงใจสำหรับปืนลม CO สอง รุ่น สี่ศูนย์ศูนย์หก MG ถ้าคุณกำลังมองหาปืนลมที่สมดุลทั้งรูปลักษณ์ การใช้งานและราคาที่คุ้มค่าวิดีโอนี้ตอบโจทย์แน่นอนมาเริ่มกันเลย รุ่น สี่ศูนย์ศูนย์หก MG โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้วยดีไซน์สมัยใหม่ที่ผสมวัสดุเมทัลลิกกับโพลิเมอร์อย่างลงตัว ตัวบอดี้มีเส้นสายคมชัดดูแข็งแรงแต่ยังคงน้ำหนักที่จับได้ถนัดมือ ด้านหน้าเป็นลำกล้องที่แต่งแบบ matte ลดแสงสะท้อน เหมาะทั้งการฝึกเล็งและการถ่ายทำคอนเทนต์ ส่วนงานพื้นผิวและเก็บงานรอยต่อทำได้ดี ให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าราคาจริง เปิดฝาภายในจะเห็นระบบใช้ถ่าน CO สอง แบบกระบอกเดียว ซึ่งทำให้การบำรุงรักษาง่ายไม่ต้องยุ่งยากกับการเติมแก๊สซับซ้อน กลไกการยิงเป็นแบบ semi-automatic single shot ขึ้นกับรุ่นย่อยที่สำคัญมีการกันสะเทือนภายใน เพื่อช่วยลดแรงสะบัดและเพิ่มความแม่นยำเมื่อยิงต่อเนื่อง ชิ้นส่วนที่สำคัญเป็นแบบ modular ถ้าต้องการเปลี่ยนชิ้นส่วนทำได้ไม่ซับซ้อน แต่แนะนำให้ทำโดยช่างผู้เชี่ยวชาญเพื่อความปลอดภัย เรื่องประสิทธิภาพ สี่ศูนย์ศูนย์หก MG ให้ความแรงและความแม่นยำที่น่าพอใจในระดับการใช้งานทั่วไป สำหรับการยิงเป้ากลางแจ้งระยะสั้นถึงปานกลาง คุณจะได้กลุ่มกระสุนที่ค่อนข้างแน่นเมื่อปรับเล็งดี พิสัยจริงจังขึ้นอยู่กับชนิดลูกกระสุนและสภาพลม แต่โดยรวมเหมาะสำหรับการฝึกยิงและสันทนาการมากกว่าใช้งานแข่งขันระดับสูง อัตราการยิงต่อถ่าน CO สอง อยู่ในเกณฑ์ปกติ หากยิงถี่จะรู้สึกแรงลดลงบ้างตามอุณหภูมิและการใช้งาน นี่เป็นข้อสังเกตสำคัญเมื่อใช้งานกลางแจ้งในสภาพอากาศต่างๆ ด้านความปลอดภัย สี่ศูนย์ศูนย์หก MG มาพร้อมระบบบล็อกนิรภัยและสวิตช์กันบังตา แนะนำให้อ่านคู่มือก่อนใช้งานใส่แว่นป้องกันทุกครั้งและเก็บให้พ้นมือเด็กการบำรุงรักษาง่ายทำให้รักษาสภาพได้ยาวนาน แต่อย่าลืมเช็คซีลและถ่าน CO สอง เป็นประจำ สรุปแล้ว สี่ศูนย์ศูนย์หก MG เป็นตัวเลือกที่ดีถ้าคุณต้องการปืนลมที่ดูดี ใช้งานสะดวกและให้ความคุ้มค่าเหมาะกับผู้เริ่มต้นจนถึงระดับกลาง หากคุณชอบวิดีโอนี้กดไลค์กดสมัครและแจ้งในคอมเมนต์ว่าต้องการให้เราทดสอบอะไรเพิ่มเติม เจอกันวิดีโอต่อไป ขอบคุณที่รับชมจาก บี